บอสบิ๊กลั่นกลางไลฟ์ยกเลิกงานพู่กันแมงปอ ซัดเลือกข้างพี่ดิว พี่น้องขา กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงมากในโลกออนไลน์แล้วก็โลกโซเชียลตอนนี้สำหรับเรื่องราวของน้องพู่กันแล้วก็น้องแมงปอ หลังจากที่สองคนนะคะ เพิ่นได้ไปออกรายการดังอย่างรายการโหนกระแส ซึ่งนะคะเรื่องราวของน้องทั้งสองคน หลายๆ คนจะเห็นแล้วล่ะว่า น้องมีประเด็นดราม่านะคะ เรื่องค่าสินสอด และก็มีหนี้มีสินจากงานแต่งนี่แหละที่หาไม่ทันนะคะ จากคุณพ่อที่เพิ่นได้ลั่นวาจาเอาไว้ว่าจะหาเงินมาช่วยงานแต่งมาให้ค่าสินสอด ทางด้านคุณแม่เนี่ยก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาจัดงานแต่งพอถึงเวลาคุณพ่อกลับบ่มีเงินนะคะ มาช่วยงานแต่งคุณแม่ก็ต้องหมุนต้องวิ่งต้องหาต้องจ่ายคนเดียว กลายเป็นประเด็นใหญ่เลยสำหรับเรื่องนี้นะคะ จนได้มาออกโหนกระแส หลายๆ คนที่ชมคลิปนะคะ คลิปนี้จบเนาะก็เกิดความสงสารค่ะพี่น้องคะสงสารเด็กทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นน้องแมงปอเอง หรือว่าน้องพู่กันเอง สาวไอคนหนึ่งบอกเลยว่า ดูเทปนี้แล้วก็ร้องไห้น้ำตาร่วงไปด้วยค่ะ สงสารทั้งสองคน และหลังจากนั้นพี่น้องคะด้วยกระแสความน่าสงสารนะคะ ก็มีอินฟูชื่อดังหลายๆ คนอย่างคุณดิวนะคะธีรพัฒน์เนี่ย เพิ่นก็ได้ยื่นมือไปซอยน้องทั้งสองคน โดยนะคะ ครั้งแรกเนี่ยไปหาคุณแม่ก่อน ไปช่วยบอกว่าอ่ะเนี่ยเอาเงินเนี้ยนะคะ ไปจ่ายหนี้งานแต่งซะ แล้วก็ได้นะคะ พาน้องทั้งสองคนน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันเนี่ยมาไลฟ์นะคะ ช่วยขายของ แต่ครั้งนั้นก็ให้ค่าตอบแทนไปคนละ 100,000 บาท รวมแล้วเป็น 400,000 บาท จากนั้นก็มีอินฟูชื่อดังนะคะบ่ว่าสิเป็นซอฝันแม่ตั๊กอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชิญน้องไปร่วมไลฟ์แล้วก็แจกบ้านนะคะ แจกเงิน คือ support น้องเยอะมากแล้วก็ช่วยเหลือน้องเยอะมาก รวมไปถึงคุณณวัฒน์เองเนี่ยก็ได้โพสต์ประกาศว่าอยากได้เด็กทั้งสองคนเนี่ยมาไลฟ์ขายน้ำพริกนะคะ รวมไปถึงเนี่ยบอสบิ๊กนะคะบิ๊กที่ตีวุฒิหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราเองเนี่ย เพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นบอกว่าตอนแรกก็บ่ได้เห็นดอกนะคะ มีคนแท็กมาให้เบิ่งจากไลฟ์สดครั้งก่อนเนาะแล้วบอกว่ามีคนแท็กมาให้เบิ่งว่าไปซอยเด็กหน่อยคนนี้แน่นะสงสารบอสบิ๊กก็ไปเบิ่งก็น่าสงสารจริงๆนะคะ ทางบอสบิ๊กเองเนี่ยก็ได้โพสต์ประกาศผ่านเพจโตเกียวมิวสิกนะคะ เป็นคลิปน้องดีดกีตาร์ร้องเพลง เป็นน้องพู่กัน ซึ่งน้องพู่กันเนี่ยค่ะ ความสามารถน้องสามารถดีดกีตาร์ได้ร้องเพลงได้บอสบิ๊กบอกว่าก็เห็นแววน้องละน้องคนนี้มีแววดังมาสั่นบุคลิกหน้าตาเนี่ยถือว่าได้เรียกคะแนนจาก FC แฟนคลับได้ เราเองก็อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเด็กคนนี้ อยากจะมาทำงานกับบอส อยากจะมาเป็นศิลปินหรืออะไรนะคะ สามารถมาร่วมงานกับบอสได้ มาพูดคุยกันก่อน อาจจะไม่เซ็นสัญญาเป็นศิลปินก็ได้ แต่ก็มีงานให้น้องทำนะคะ มาขึ้นเวทีมาจอยยังไงก็ได้แล้วแต่น้องสะดวก เพราะอยากจะช่วยเหลือ อยากจะซัพพอร์ตนะคะ น้องพู่กันจริงๆ เพื่อที่จะให้น้องมีรายได้มีอนาคต อันนี้คือจากใจบอสบิ๊กพี่น้องคะ ลาวบอกว่าลาวสงสารแล้วก็ลิตนเด็กทั้งสองคน อยากจะช่วยอะไรที่บอสบิ๊กพอจะช่วยได้เนาะ บ่ได้จ้าง บ่ได้ให้เงินนะคะ คือคนอื่น แต่ให้งานว่าซั่น ทีนี้นะคะ น้องมีการนัดกับบอสบิ๊กก็คือวันที่ 22 กันยายนนะคะ แต่นะคะ น้องกลับผิดนัดว่าซั่น บอกว่าไม่ได้ไปแล้ว ติดงานไปรับงานที่อื่น อันนี้บอสบิ๊กเองนะคะ ได้พูดกลางไลฟ์เลยว่า น้องนะคะ นัดกับตัวเองไว้วันที่ 22 กลับผิดนัด เลื่อนนัด บอกว่ามีงานไปรับงานคนอื่น ตนเองก็เลยบอกว่า ก็แล้วแต่น้อง เข้าใจอยู่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยของน้อง กระแสน้องมาแรง คนพูดถึงน้องเยอะ บอสก็ไม่ว่า แล้วแต่เข้าใจ อยากจะไปรับงานที่อื่นก็ไปได้ ไม่ได้ว่าอะไร เพราะการที่จะมาหาบอสน่ะ บอสไม่ได้จ้าง แค่เป็นการพูดคุยกันว่า อาจจะมาตกลงมาทำงานไหม มาร่วมงานไหม ประมาณนี้นะคะ ในไลฟ์เนี่ยก็มี FC แฟนคลับบอกว่าสงสารน้อง บอสเองก็ได้เตือนสติไปค่ะ บอกว่าใช่นะคะ น่าสงสารแต่ก่อนเด้อ แต่ว่าตอนนี้บ่ต้องไปสงสารแล้ว คือมีคนมาช่วยเหลือน้องเยอะมาก แต่ก็เข้าใจแหละว่าตอนนี้เป็นช่วงกอบโกยของน้อง น้องกอบโกยได้ก็กอบโกยไป บ่เป็นหยัง บ่ว่าล่ะค่ะพี่น้องขา ไม่ว่าจะเป็นนะคะ แม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง อินฟลูชื่อดังหลายๆ คนเนี่ย ยื่นมือเข้าไปช่วยน้องหลายคนแล้ว ถ้าครั้งนี้น้องปฏิเสธบอสบิ๊กก็บ่เป็นหยัง ถึงแม้จะผิดนัด ทั้งที่นัดกันแล้วก็ไม่เป็นไร เข้าใจน้อง แต่ก็เตือนสตินะคะ FC แฟนคลับที่ไปแบบว่าไปอินหลายนะคะ ไปอิหยังหลายกับเพิ่น อยากจะให้นะคะ แบบว่าอย่าไปอินนำเพิ่นหลายเถาะ ตอนนี้เพิ่นเองเนี่ยก็หาเงินได้แล้วนะคะ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว ก็คือมีเงินมีทอง มีฐานะขึ้นมาแล้วตอนนี้นะคะ ซึ่งบอสเองก็ดีใจนำ บ่เป็นหยัง ส่วนนะคะ พี่ดิวเนี่ย ลาวก็บอกพี่ดิวนะคะ เพราะว่าพี่ดิวเนี่ยไปหาบอสบิ๊ก บอสบิ๊กไปหาพี่ดิวหลายรอบเนาะ ก็มีการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน บอกเลยว่าไม่เป็นไรพี่ดิว ถึงแม้การทำดีของเรานะคะ ใครจะเห็นก็ไม่เป็นไร FC เห็น FC จับตาเบิ่งอยู่ เพราะว่าพี่ดิวเองเนี่ยก็มีประเด็นดราม่าเนาะคะ เรื่องเอ่ยชื่อบ่เอ่ยชื่อเนาะ แล้วก็แซวว่าเนี่ย กระแสดราม่าพี่ดิวนะขึ้นฟีดเต็มเลยเนี่ย ดิว ดิว ดิวมาเต็มเลยว่าซั่น แถมพี่ดิวก็ได้ถามบอสบิ๊กนะว่า มาไลฟ์กับพี่ดิวนะคะ มีคลิปกับพี่ดิวเนี่ย ไม่กลัวดราม่าเหรอ บอสบิ๊กเองก็บอกไปเลยค่ะว่า ไม่กลัวค่ะ ดราม่าเนี่ยเจอมาทั้งปีแล้วนะคะ สำหรับดราม่าเนี่ยบ่ย้านนะคะ ใครจะว่าอะไรจะต่อว่ายังไงก็ไม่เป็นไร เพราะคนเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว การทำดีไม่จำเป็นต้องไปบอกใคร เรารู้อยู่แก่ใจนะคะว่าเราทำอะไรอยู่ อย่างบางทีอะค่ะ ความดีนะคะ มันก็ต้องมีมารเข้ามาผจญบ้างในบางครั้ง คือกันกับสร้างวัดค่ะ เหมือนการสร้างวัด ทำไมคนคนเดียวถึงสร้างวัดไม่ได้ ต้องใช้นะคะ หลายๆ คนมาช่วยกันสร้าง เพราะว่าบางทีการทำบุญใหญ่นะคะ การสร้างวัดเดี๋ยวก็เป็นการสร้างบุญใหญ่ มันจะมีมารมาผจญ มากวนใจเฮาอยู่แบบนี้ล่ะ เราก็ปล่อยให้นะคะ ผลกรรมทำงาน ว่าซั่น บ่ต้องไปสนใจ ยังไงนะคะ เราคิดดีทำดี เรารู้อยู่แก่ใจ FC รู้ เรารู้แค่นั้นพอค่ะพี่น้องคะ บ่ต้องห่วงดอก FC แฟนคลับบอสบิ๊กนะคะ เยอะมากอยู่แล้วนะคะ พร้อมที่จะซัพพอร์ตบอสบิ๊กแล้วก็พี่ดิวด้วย เนี่ยล่าสุดนี้พี่น้องคะ วันที่ 23 นะคะ เพิ่นเปิดตัวโตเกียวลำซิ่งทุบสถิติอะไรรู้ไหม คนเข้าไปดูไลฟ์สดค่ะพี่น้องคะ 20,000 กว่า ป๊าด พี่น้อง คนเข้าไปดูไลฟ์สดโตเกียวลำซิ่งเนี่ย จับตาดูอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะของบอสบิ๊ก โตเกียวลำซิ่งนะคะ ไม่แพ้ลำซิ่งใดในประเทศไทยแน่นอน เพราะว่าหยัง จัดหนักจัดเต็มนะคะ หางเครื่อง 10 กว่าคน แล้วบอกว่าลำซิ่งแต่ใช้นะคะ ศิลปินทีมงานทั้งหมดเนี่ย 100 กว่าพุ้นเด้ ทั้งเปิดตัววันแรกเนี่ยก็เปิดให้ชมฟรี แต่ก็มีคนเข้าไปดูไลฟ์นะคะ ไลฟ์นี้ถึง 20,000 กว่า พี่น้องขา เป็นกระแส มีชื่อเสียงโด่งดังอีกแล้วสำหรับบอสบิ๊กนะคะ ยิ่งดังยิ่งปังอยู่แล้วก็ยิ่งดังมากขึ้น เพราะอะไร เพราะเป็นคนที่มีความสามารถ ลาวเป็นคนที่แบบว่านี่แหละ คิดบวกนะอย่างหนึ่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ลาวก็คิดบวก ลาวก็บอกว่าการทำดีเนี่ยก็มีมารมาผจญอยู่แล้ว เราแค่รู้อยู่ในใจตัวเองว่าเราทำอะไร คิดอะไรอยู่ก็พอ ขอแค่คิดดีทำดีเนี่ยแหละ คิดบวก แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน โฟกัสเรื่องงาน บ่ได้มาโฟกัสเรื่องอื่น และเป็นคนที่รัก FC แฟนคลับพี่น้องคะ ทำไมบอสบิ๊กถึงมี FC แฟนคลับรักนะคะ มาให้กำลังใจเยอะขนาดนี้ เพราะว่ารักและก็จริงใจต่อ FC แฟนคลับค่ะ เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กนะคะ พี่ดิวด้วยเนาะ ขอให้ทั้งสองคนนะคะ ประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะคิดสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สิ่งที่เราทำอยู่นั้น สมปรารถนา แล้วก็ขอให้โตเกียวลำซิ่งนะคะ ปังๆ รับงานแบบว่าข้ามปีไปเลย คิวงานแน่น 200-300 คิวไปเลยนะคะ บอสบิ๊ก สำหรับมื้อนี้ค่ะพี่น้องคะ สาวไอนะคะ ก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ